สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ THAI IQ PLUS ช่วงเกษตรเดลิเวอรี่นะครับผม วันนี้ THAI IQ PLUS พามาดู กล้วยฟลอริด้าไร้ใบนะครับ เห็นไหมครับ มีแต่ปลีกับต้นนะครับ สาเหตุที่ เจ้าต้นนี้ไม่มีใบเลยก็คือในช่วง ต้นฤดูหนาวนะครับ ปลายฤดูฝนเนาะ ก็จะมีพายุหรือลมหนาวนะครับพัดมาหลายพื้นที่แล้วก็ค่อนข้างจะแรงในช่วงแรกๆนะครับ ประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็มีลมพัดแล้วก็ส่วนใหญ่กล้วยในสวนนะครับตัวที่ไม่มีไม้ค้ำนะครับก็จะล้ม ตัวนี้ก็คือล้มเอียงเลยนะครับผมก็เลยหาวิธีการลดแรงต้านของลมนะครับก็คือการตัดใบนะครับแต่ต้นนี้เสียหายเยอะนะครับ คือโคนล้มลงไปเลยนะครับพร้อมกับหน่อแบบนี้นะครับ ผมก็เลย ทำการตัดเฉียงนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ คือประมาณกลางลำต้นนะครับ คือตอนแรกเลยเราไม่รู้นะครับว่าเขาจะออกปลีแล้วนะครับแต่อาจจะด้วยหลายลักษณะนะครับ คืออาจจะคิดว่า ต้นแม่จะตายแล้วตัว กล้วยก็เลยทำการแทงปลีออกมาแบบนี้นะครับก็เลยเป็นกล้วยฟลอริด้าที่มีแค่ปลีกับต้นนะครับไม่มีใบเลยนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็หวังว่าจะได้หน่อนะครับหรือต้นใหม่นะครับหน่อใหม่นะครับของกล้วยครับตอนนี้ขึ้นมา1หน่อนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับอีกหนึ่ง แต่ฝั่งนี้ยังไม่มีนะครับ ก็ผมจะลอง เดี๋ยวผมก็จะมา เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าปลีกล้วยฟลอริด้านะครับที่ออกมาจากต้นที่ไม่มีใบเลยนะครับ ว่าเขาจะให้ลูกที่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าการสังเคราะห์แสงอะไรก็จะ น้อยนะครับแล้วก็แทบจะไม่มีการสังเคราะห์แสงแล้วก็ใช้เป็น ปุ๋ยกับน้ำแล้วก็ดินนะครับข้างล่างนะครับ ดูดขึ้นมาเพื่อทำการหล่อเลี้ยงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาแทงปลีให้สุดนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะหาวิธีบำรุงเขานะครับบำรุงที่ดินนะครับเพื่อให้เขานำสารอาหารมาหล่อเลี้ยงนะครับตัว ปลีกล้วยแล้วก็ก่อนที่เขาจะออกผลกล้วยออกมานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็น กล้วยน้ำว้าไอศครีมด่างนะครับนี่คือผลของน้ำว้าไอศครีมด่างนะครับ ตัวลูกเขายังไม่มีลายนะครับแต่ต้นแม่เขาลายนะครับสวยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับด่างสวยเลยนะครับ อีกต้นก็เจอพายุเหมือนกันนะครับลมหนาวพัดมา ผมเลยตัดใบเพื่อลดแรงลมนะครับ ตอนนี้ก็ให้ลูกแล้วนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า เขาจะโตหรือเปล่านะครับสำหรับปลีกล้วยที่ไม่มีใบแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับทุกคน ให้ดูนะซูมให้ดูนี่นะครับ เห็นไหมครับ โลนซ่าเลยนะครับ กล้วยไร้ใบนะครับ แปลกๆดีนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าหลังจากนี้เขาจะโตแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไทยคิวพลัสต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ